คุณเคยเจอปัญหาน้ำรั่วซึมจากระเบียง หลังคา และผนังหรือไม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้อะคริลิกกันซึมสะท้อนความร้อน อะคริลิกกันซึมสะท้อนความร้อน เป็นอะคริลิกสำเร็จรูปพร้อมใช้งาน ที่สามารถกันซึมและกันความร้อนได้ภายในตัว เหมาะสำหรับป้องกันการรั่วซึม ซ่อมแซมรอยแตกร้าว รอยต่อ และรอยแตกลายงา ใช้งานได้หลากหลายพื้นที่ เช่น หลังคา ดาดฟ้า ระเบียง ผนัง อะคริลิกกันซึมสะท้อนความร้อนมีคุณสมบัติ ยึดติดได้ดีกับวัสดุหลากหลายประเภท เช่น คอนกรีต อิฐ ไม้ กระเบื้อง ขั้นตอนในการทำงาน การเตรียมพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด ปราศจากฝุ่น คราบสกปรก เชื้อรา และตะไคร่น้ำ หลังทำความสะอาดควรปล่อยพื้นผิวให้แห้งอย่างน้อย 3 ชั่วโมง สำหรับคอนกรีตใหม่ ควรเว้นช่วงเวลาก่อนทากันซึมอย่างน้อย 28 วัน และปูนฉาบใหม่อย่างน้อย 7 วัน ก่อนใช้งานควรกวนอะคริลิกกันซึมให้เข้ากัน ใช้แปรงหรือลูกกลิ้งในการทาอะคริลิกกันซึมให้ทั่วบริเวณหนึ่งเที่ยว และทิ้งไว้ให้แห้งอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง ทาอะคริลิกกันซึมทับอีกหนึ่งรอบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานกันซึม และความทนทานมากยิ่งขึ้น ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทก่อนใช้งาน ห้ามขูดขีดหรือโดนชะล้าง ใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ และนี่ก็คือเคมีภัณฑ์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำรั่วซึม และยังช่วยซ่อมแซมรอยแตกร้าว รอยต่อให้คุณได้อย่างดี โดยที่ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณต้องการสินค้าเคมีภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน สามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ